โอมจะเสกคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอยนมก็ห้อยตรงเตงหัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ย
ยัง
โอ้ยเพลง
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์ว่าว่าคาถามหานิยมเจ้าเนี่ยคาถาอย่างเอา
ข้าถามมาหาพี่น้อง
มันบ่แม่นคาถามหาพี่น้องได้บ่ครับ
มันมาอย่างก่อน
คาถามหาปลาไหลได้บ่ครับ
ตอนสุดท้าย
ข้าถามมาหาพี่น้องได้ปะ
เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
เออผู้ใดบ่ให้รางวัลให้โน้มเต็งผัดว่า
เออให้บ่ให้ก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยแล้วแต่พี่น้องสิฮู้จักความ
เอา
ห่วย
มาควงไว้ไว้ผ่านคอยเป็นนีเจ้าใช่ไหมไงนี่
เดี๋ยวมันหมายความว่าเช่นไหนไอ้พ่อไห้พ่อว่าแล้วแต่พี่น้องหูจักคว่ำ แม่นว่าให้มันย่อง
ยองยองพี่น้องก็เออพี่น้องเอ้ยเป็นไงเบิ่งสบายดีไหม
ย่อง ไม่สบายเขาจะมาดูคุณเหรอ
เสียงอยู่ใสเสียง เสียงอยู่ใส
เสียงยกกองสอยดาว
เสียงกูนี่มันอยู่ใส มันแหบล่องแหบล่องแต่จู
มันตากมันตากฝนตากแดดน้ำ
ตา อือ
อากาศเปลี่ยนแปลง
พ่อ
จ๋า
มันคือพี่น้องหลายแต่เดี๋ยวนี้
กูเห็นผู้บ่าวบ่ได้ได้จ๋ารถกูน่ะ โอ้ย
โอ้ ป้า อู้ได้หอดพ่วง อู้ได้หอดพ่วงมาไล่ว่ะ
อืม
แต่ว่าจังน้อยก็สิได้อีกเด้
ได้ยัง
พวกหลีด
อันนั้นเอาไว้แม่มึงหลด ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจ
อี เดี๋ยว
จาก
ใช่แม่มัน
พี่สาว
นอร์เวย์
นอร์เวย์
โอ้
นอร์
บอกเอ็นบอกเอ็น
ใช่ล่ะ
ใช่
ฮะ
แม่มันมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่คิด
พระเจ้าเหรอพี่
ใส่ไม่ใช่คิดอยู่ใส่
ฮะ
เจ้ารับได้ยุติลูกจะเป็นนั่น นี่หามึงมือเข้มเข้ม
จะเอา
มึงไปไหวแม่งยัง
จะเอาห้อยปีมันนี่สารแล้วก็ว่ามาบ้งเกรง
ไม่ไม่ไม่ใช่ยังก่อนไม่ใช่ยังก่อน
ไม่ใช่คิด
ใส่ไม่ใช่คิดจะใส่มาเนี่ย
ไม่ใช่อีแม่ข่อยนี่ล่ะ
แต่ยกมือจังหวะดูผู้ใดรับเป็นแม่เย่เบอร์เนี่ยมาเอา
ผู้ใดผู้ใดสิกล้ารับเป็นลูก
แม่ข่อยอีแม่
ใครกล้ารับเป็นแม่
เศร้า เราเมบอยู่เขาก็บอกกล้ารับว่ามึงเป็นลูกเขา
บ่เมียบจังไหนบ่เมียบจังไหน
เป็นยัง
เนี่ย
ข่อยว่ามันกบบ้านเดี๋ยวนี้หุ่นเพิ่น เดี๋ยวนี้แม่ข่อยมันธรรมดา
เป็นยังไง
เอ้ยถ้าหนาไปเบิดแล้ว
นี่ยัง
แอล
เอาแล้วคือไปไว้แต่คือว่ายื่น
ไทยโนนศาสตร์มาหลายได้มือนี่
ใส่ล่ะ
แมนเบิดนี่ส้นทางคุณเอาขอเสียงไทยโนนศาสตร์หน่อย
อุ้ยพี่น้องกัน
ฝากพ่วงไปหาเพิ่นแน่
ฝากพี่น้องทั้งรถสะอาดแน่
จ้างในเด้อหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย พยุทธโนนสาดบ้านข่อยนี่มันธรรมดา
เป็นแบบไหน
แต่กี่จ้างหมอลำมาแปดคณะเก้าคณะบุญประจำปี
คุณประจำปีนนท์ศาสตร์นี่นะ
พ่อใหญ่ข่อยเป็นกำนัน
โอ้อ่านกำนันตัวสั่น
พ่อใหญ่ข่อยย่างขึ้นไปเปิดงานตีกันจะเปิดงานไปบ้าน
วาดโทษ
พระเจ้าเลยเศร้าจ้าง
บ่ให้เกียรติกำนันตัววางสั่น
ไอ้เจ้าละเนาะ
โอ
มันว่าตีพื้นไหมตีกันไหม
้ ตีไผสั่น
ตีพ่อใหญ่ข่อยนั่นแหละ
วันนี้พ่อใหญ่มันนี่เขาจะได้เป็นกำนันนี่เพราะมันงั้นง่ายๆเด้
เฮ็ดจังไหนยาย
โอ้ยมือนึงนั่นพ่อใหญ่มันน่ะไปเที่ยวห่าง
เออ
อยู่อุดรธานีน่ะไปเที่ยวห่างอยู่หัน
ห่างบิ๊กซี่เนี่ยบอกเออ
เออไปซื้อของหลายหลายคนเลยให้บัตรกำนันมา
โอ้ให้บัตรกำนันมา
ตั้งแต่นั้นเราก็ได้เป็นกำนันเลย
ห่วยอันฉันขอสิบ่ได้เป็นขอสิบ่ได้เป็นหลายเทียอยู่ที่
ปีกลับ ซื้อหลายมันวะ
ซื้อได้
เออเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยพูดภาษาโคราชจังหน่อยกันโคราชคนโคราชมีไหมนี่คนโคราช
มีไหมเรา
เออมาอยู่แถวนี่มีอยู่ดอกนอก
เออ
แม่ค้าแม่ขายนี่ฉันเป็นห่วงแต่แต่คนหลายๆอย่างนี้แม่เอ้ยขายของดีอาจารย์ได้ยิ้มเลยเลย
โอ้ยคนหลายมันก็ขายดีธรรมดาล่ะ
บ่ได้ขาย บ่ได้ขายบ่ได้ขาย
คือสิว่าสิบ่ได้
เอา
ไปย่างไปสำรวจเบิ่งแล้ว
ขาย เป็นยังไง
หลายแต่คนซื้อบ่มีเงินซื้อของเพิ่นว่า แม่ค้าหนาบูดคือจังหีหมาเฒ่านี่ล่ะ
เอาขายของไม่ได้เลย
บ่ได้จมแผลจมแผลค่าที
เอา
เออใครอยู่ค่าทีบ่แพง
คือบ่บอก คือบ่บอกเฮา
บอกแบบไหน
นี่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 คนสันทัดเรื่องการขายของนี่
เอา
ขายสมงัวก็ขายมาแล้วขายกาแฟก็ขาย
โอ้มีของดีตั้งสว่างสั่นมีคาถาดีติ
เออ ปาดทอ ถ้าขายของไม่ดีนะ ให้เขาเซ็น
เดี๋ยว
รับรองหมดเดี๋ยวนี้
เอา
เราจะไปเก็บเงินกับใครเหรอ
ก็เช้าก็ไปหาเก็บเอากูนี่แหละผู้หนึ่งอ่ะเส้นละกูหนีไปเลย รถรถร้อยเอ็ด
เส้นทอดเฉดโมจักสี่สิบบาทนะ
อืม โอ้ยจะไปย่างน้ำทอดเฉยโม่เพิ่น
อีนั่งละ
อะไรยังไง
กูได้ยินอยู่กูไปซื้อของกูไปซื้อเครื่องดื่ม
วางไหน
โอที่ขวดหนึ่งอยู่ร้าน
สมโอที
เออ
กูได้ยินไม่ไงหนึ่งกูก็แปลกอยู่เลยเอ๊ะบ้านกูเวลาเขาจุดผุเขาเรียกผุนะ
ว่า ว่า เออเขาก็เรียกผู้แล้วนะ
ตุ้มโอ้ยผุเออ
อ่าสารคามก็เรียกผู้ครับ
บ้าน บ้านข่อยก็เอิ้นผู้
โนนสะอาดก็เรียกผู้
อ้าวทำไมคนบ้านปะโคทำไมเรียกไม่คือใคร
โอ้ย
เอาเรียกแบบไหนหรอ
เอิ้น
พอเขาจุดผุตุ้มอุ้ยหี
เอาแน่
เอิ้นว่าหยังก่อน
ว่าจะจุดผู้ตึ้ม
หี
ในวัดในว่ายันหนาเกียรติปะนั่น
เอามันว่านาเกียรติ
ว่านาเกียรติในในวัดตอนตอนหนาตอนหนาพระประธานในต่างหากครับ
ผู้ดังตึ้ม
รู้รู้ว่าตอนนั้นพระประธานหีไม่หยาบนะ
ยังย้ำอีกในวัดในว่าเด้
เอ้าโอ้ยหำคนนี้มันหยาบ
โอ้มันหยาบมองดี
เอาจริงๆมันเป็นภาษาบาลี
บาลีแบบไหนเหรอ
ไปศึกษาดูเลย
ลองว่ามา
เออพอเห็นที่พระเขาว่าน่ะ
ว่า
อสังขหิตังนะอสังขหิเตอสังขหิตังนะอสังขหิเต หิเตหิตังเต็มวัดอยู่
เป็นภาษาบาลีโอ้
ภาษา
ซ้ำนั่นยังบ่พอได้เพิ่นยังว่าอยู่อีกเด้
ว่าจังไหน
ว่า
ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
ยังจำไปก็เขาอีกประเทศนี่
มันบ่แม่น
มันละอย่างคนละความหมาย
หีติ
เพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นหียกมือไหวลูก
แน่ ยังจำอีกคือประเทศนี่ไม่เอา
เออนี่จังสี่เด้อก็จะบอกเด้อ
แบบไหนครับ
หัวก็ขึ้นพ่อเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นพ่อแบบไหน
พ่อยังแม่
คือพ่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ใช่
เขาจะมาจ้างเนี่ยนี่ไหม
เดี๋ยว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 
ฮะ
นี่เอาอันนี้เนี่ยจ้างรถนี่มัดจำไว้เลยเนี่ย
อย่าเป้าจ้าง
นี่ยัง
ให้คอยปลดทุกข์คอยแน่
มึงจะปวดอีหยัง
ไม่ยัง
คอยกดดันหลาย
กดดันเรื่องหยัง
ทำไม
กดดันน้ำกองสอยดาว
ไหนล่ะ
เบิดสามพันสามพัน
มีแต่รางวัลใหญ่เลยครับเห็นว่าเตียงเห็นแต่แคร์ว่ามีแต่งามๆครับ
คอยไปเบิดสามพันจับได้แต่เบอร์สามกับเบอร์สองได้มีแต่ตะห้อนกับสันไล
ห่วย
มันก็ดีตัวมันได้แม่เอา
เออ
มันก็เอาบุญเขาว่าเขาจะไปเอารถเก๋งมาให้มันก็เจ๊งตายตัว
แม่น
ของใหญ่ๆอยู่
บัตรจักบาทบัตรจักบาท
วันละยี่สิบ
เออคือจะขอมอดมาขันจะเอารถเก๋งไว้ก็เจ๊งตายทันทีครับ
คอยจับขึ้นมาอีกแค่หนึ่งเดี๋ยวสุดท้าย
ได้ป่ะ ว่าไง
เบอร์ศูนย์
เออ
รถ
โอ้โหจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เหรอ
ว้าย รถเก๋งดิ
รถดี
แม่มึงดีกว่าเอาไปใส่แก
เต็มรถบ้านอยู่หัน จะเอิ่นกูดูแล้วกูสิหลงควบเอา
เล็กน้อยเล็กน้อย
ผู้ใด
เว้อเว้อยุคปั่นเซียวโลดเลย
เอาก็หูจักเจ้าหูจักกันดีล่ะ
แฟนคลับข่อยได้นี่
นี่
ตะกี้ข่อยก็คือมันนี่แหละลอยเป็นกระเทยอีแม่สั่งสั่ง
เป็น
ไม่คิดเนี่ย
เอาตัวเป็นกระเทยจีล่ะหรือไม่ได้เป็นนี่ว่า
เออดีแล้วมึงจะเป็นเด้อกระเทยเด้อ
เป็นยังไง
เกิดบ่เบิดชาติ สั่งสั่งกระเทย
เป็นกระเทย
แม่น
เป็นหยังก็ดีเพราะนั่นแหละว่าจะเป็นคนดีของสังคม
แมน
แม่นว่าใจ
อันเท่าเอาเอาไหนต่อยุดไปใช่หรอ
แต่ทางนี้ได้ไหม
เอาจังไหนไปว่าจะมาจ้างนี่
ฮะ สาวหน่อยเพชรแพงเอาเมื่อไรนะครับ
อ่ามันมีสามสิบมือเนาะเอามือใดก็ได้ที่มันเป็นมงคลอีละเอามือใดดีวะ
เอามือฉลองการเป็นกะลีของแม่ข่อยนี่ไหม
ไม่บอกเขาอย่างนี้
วันที่สามสิบสี่
มันบ่มีหรอกครับว่าอะไรเดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดมือหรือสามสิบวัน
เอาข้อเสียวสามสิบสี่แม่
เอาจังสี่ปีหกแปดหกเจ็ดหกแปดนี่จากมกราถึงเมษาเต็มนะครับ
ว้ายตายแล้ว
มีวงสองเท่านั้นที่สี่
ฮะ วงสองอีก
แม่กำลังเห็ดครับนักร้องห้องดิฉันว่ากำลังอายุสิบหกสิบเจ็ดปีนี่
บ่บ่บ่ บ่เอาบ่เอาเสี่ยวสาวน้อยแต่ยังว่าเขาซาว่ามวนคืออย่างนี้
ฮะ
แม่ข่อยแล้วก็มา
เอาเหรียญยุบันจอมศรีนี่ก็เหรียญบ้างนี่
ล้ำเลียงจำป่าซีตุ
นี่แหละครับเหรียญยุบันจอมศรีเหรียญมาแล้ว
นางเอกออกมาแต่กล่องดิเออพระเอกวัดข่อยมักหลาย
เออ วัดศิวดล
วัดศิวดลนะแม่
เรียนเป็นพญาจุลมณี
เออผู้รับไปสีดหน้าดีๆเนี้ย ก็รอนั่นไม่นาก็ตุ๊กตานะแม่เออนั่นล่ะเราสิล้ำเป็นพญาจุลมณีเด้
แมนครับ
เป็นพระเอกเป็นพ่อใหญ่
มักมักแล้วไหล
แมน
เออ
บาดนี้เราสิมีเมียเด้
เออ
เมียผู้แรกแม่แม่เมียเราสิชื่อว่าอีนางอาคีเด้อยู่ในเรื่อง
เออสู้ใส่ยายเหรียญสู้ใส่ยายเหรียญ
เออสงสัยยายเล่นเป็นนางอาคีบาดนี้
เออ เออ
เกิดพ่อเนี่ยในแห่งสกุลกาย
ว่า
ผู้ใด
อยู่ในเรื่องในบ้างก็ได้
พญาจุลมณี
พญา พญาจุลมณี
เออ
กูว่ามึงเล่นเองซะไป
ไปว่าสิวางสิล่ะ
มึงจะมาจ้างเขาให้หยังกับมึงจะมาหูข้าไปน่ะ
กูจักที่ท่านไปบัดตลอด
เอาจังสิซะแต่ยังว่าอยากเบิ้งแต่ยังสมมุติให้ฟัง
อยากเบิ่ง
เอาพระเอกเอาพระเอกวัดเด้อ
อยากเบิ่ง
เอาออกมา
เอาตอนไหน
วงสองกับวงสอง
ฮะ
พอพอเอาวงสามพระเอกวัดก่อน วงสองจะเข้าไปจ้างไหล
ตกลงกันได้ไหมตกลงกันได้ไหม
เอาวงนี่แหละ
ตกลงกันได้ไหม
โอเค
จำปาซีต้น
เอาจากมาที่ตก
พระเอกวัด
เอาไปอีกวัน
เอาตอนภาคกอง
เอาบักหลามาลูกมามาวัดมามาเอาตามใจเจ้ามาแต่ว่าเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
ปักลานี่เล็กหน่อยเด้
เบิ่งแล้ว